뛰어보.
คลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งของชายชาวเกาหลีที่กำลังไปกรุงโซล แต่ระหว่างทางนั้นถนนเส้นหลักที่เคยไปได้ปิดลง เนื่องจากมีการก่อสร้างประจำปี เขาจึงได้เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น ด้วยความที่ไม่ใช่ถนนสายหลัก สองข้างทางจึงดูเงียบและวังเวง เมื่อขับมาจนถึงสี่แยก ชายหนุ่มก็ต้องบีบแตรสนั่น และรีบเบรกอย่างกระทันหัน เนื่องจากว่าด้านหน้าปรากฏรูปร่างของหญิงสาวชุดขาวกำลังเดินอยู่กลางถนน และเธอก็ได้ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมขยับตัวไปไหน หรือแม้แต่จะหลบหนีรถเลยแม้แต่นิดเดียวก่อนที่สุดท้าย เธอจะหันไปมองรอบๆด้วยท่าทีที่ดูงุนงง แล้วก็เดินหายจากกล้องในเวลาต่อมา เป็นไปได้หรือไม่ที่เธอคนนี้จะมีอาการเดินละเมอ แต่ก็คงไม่ใช่การทำอะไรเล่นๆ เพราะนี่ถือว่ามีความเสี่ยงอันตรายมาก คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างครับ เพราะถ้าจะบอกว่าเป็นผีสาว ผมว่ามันก็ดูโจ่งแจ้งจนเกินไปชายเจ้าของช่องได้พาเพื่อนที่ชื่อว่าฟรานเชสกาและดานิโลเข้ามาสำรวจในสถานที่รกร้างแห่งหนึ่งในอิตาลี ที่นี่คือสถานสงเคราะห์ที่มีตำนานของชายแก่คนหนึ่งได้ถูกเจ้าหน้าที่ทุบตีจนเสียชีวิต ว่ากันว่าดวงวิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้ ซึ่งมันก็ร้างมาหลายสิบปีแล้ว และอาจจะเคยเกิดไฟไหม้ขึ้นที่นี่
Allora, questo, questa era l'entrata.
Però
Sei posti.
tra l'altro qui è nero, stavo guardando.
Ma non è che tipo, no, non penso siano segni di bruciatura o roba del genere, perché non sento Vabbè, l'incendio si, si cioè...
Chiude l'asilo.
ต่อมาทั้งหมดก็ได้สังเกตเห็นรอยขีดสีดำบนกำแพงที่เหมือนจะชี้นำไปทางไหนสักแห่ง ซึ่งพอลองเดินตามไปแล้ว มันก็พาพวกเขามาหยุดอยู่ตรงจุดนี้ และจู่ๆก็ได้มีเสียงบางอย่างดังขึ้น คล้ายกับว่ามีเหตุการณ์โพลเตอร์ไกส์ที่นี่
Cioè, un po' strano effettivamente.
Non so C, meno C.
Eh, davvero.
Oh, possono essere pure stupidaggini che collegate a questi disegni brutti che Ah, certo. Se vuoi. Che vedi? Ci sono tipo dei tronchi. Uno stesse facendo un rituale.
Ok, questo è strano. Cazzo è?
แล้วระหว่างที่ชายคนนี้ได้ถือกล้องถ่ายไปรอบๆจนเขาได้จับภาพบางอย่างเอาไว้ได้เป็นเหมือนเงาสีดำจางๆที่โผล่อยู่กลางประตูดูแล้วก็เหมือนรูปร่างของคนตัวเล็กๆแต่ก็ปรากฏอยู่เพียงครู่เดียวเงานั้นก็ได้หายไปแบบที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเลย ซึ่งมันก็น่าคิดว่าจะใช่ดวงวิญญาณของชายแก่ที่เคยเสียชีวิตอยู่ในนี้หรือไม่
Non penso sia... Penso sia normale con tutte queste
ช่องนี้เป็นคลิปแนวหนังสั้นที่จะนำเอาเรื่องราวของผู้ชมทางบ้านมาทำเป็นหนังสั้นมุมมองบุคคลที่หนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นของแฟนคลับท่านหนึ่งที่ได้ส่งเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นในห้องของตนเอง โดยในคืนนั้นเจ้าของห้องได้สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงบางอย่างกำลังดังมาจากห้องน้ำ แล้วก็ต้องตกใจมากเมื่อพบว่าไฟห้องน้ำมันเปิดอยู่นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงเหมือนน้ำไหลดังมาจากในห้องน้ำอีกด้วย ในตอนนั้นความกลัวเริ่มเกิดขึ้นเธอจึงพยายามปลุกแฟนที่นอนอยู่ข้างๆแต่ฝ่ายชายตอนนี้ก็กำลังนอนมันมาก จากนั้นหญิงสาวก็ต้องผวาขึ้นเมื่อเห็นแขนของใครบางคนกำลังยื่นไปเปิดบานกระจกในห้องน้ำ
Ada orang dalam toilet. B. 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 B.
เธอรีบสะกิดแฟนหนุ่มอีกครั้งแต่คราวนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายของชายหนุ่มนั้นดูแปลกไป พอมองไปที่ใบหน้าของเขาก็ปรากฏว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆในตอนนั้นกลับไม่ใช่แฟนของเธอแต่เป็นใครก็ไม่รู้ที่มีหน้าตาน่ากลัวมากและสิ่งนั้นก็ได้กรีดร้องใส่หน้าของเธอ เจอแบบนี้เป็นผมก็คงต้องย้ายออกทันทีเลยนะครับหรือไม่ก็ต้องถีบแฟนให้ตกเตียงจนตื่นสักหน่อย วัฒนธรรมของชาวกัมพูชาก็ไม่แตกต่างจากไทยมากนัก อย่างเช่นในเรื่องของภูตผีปีศาจ พี่น้องชาวอาเซียนส่วนใหญ่ก็มักจะมีความเชื่อในเรื่องใกล้เคียงกัน โดยหนุ่มๆกลุ่มนี้ได้ตกลงกันว่าจะเข้ามาตั้งแคมป์ในป่าใหญ่ ที่นี่มีวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งเร่ร่อนอยู่ ซึ่งเธอเคยถูกฆ่าโดยวิญญาณของเด็กอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เล่ากันตามที่ชาวบ้านบอกมานะครับ พวกเขาทำพิธีกรรมเพื่อขอขมาว่าที่มาวันนี้ไม่ได้ต้องการจะมาลบหลู่ แค่อยากจะเห็นผีก็เท่านั้น มาเพื่อธุรกิจล้วนๆ
អូវេទនាใจមកមើលអ្នករុញតែខ្មៅអ្នករុញ
ព្រៃចង់ដាំអី admin ដកផ្ញើ
เมื่อสำรวจไปเรื่อยๆ ทั้งหมดก็พบสิ่งปลูกสร้างอยู่กลางป่า แล้วพวกเขาก็ต้องขนหัวลุก เพราะได้เจอกับอะไรบางอย่าง ที่ดูคล้ายกับคนกำลังเดินผ่านอยู่ด้านหน้า แต่แล้วก็หายตัวไปในความมืด
ហើយចា អាយ៉ា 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 ថយថយថយតិចថយតិចថយថយតិចលើរោងមកលើផ្ទះហ្នឹងមកបងប្អូននេះមើលមើលទៅសបងប្អូនមើលទៅសឃើញដូចដើរចូលតែបាត់ បាត់ហើយ ដំបូងមិញឃើញដូចដើរឥឡូវបាត់ឈឹងបាត់ហើយ
หลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นกับใบหน้าของเด็กที่ยื่นหัวออกมาจากสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งหน้าตาของเด็กคนนั้นก็ดูขาวซีดและดูน่ากลัวอย่างผิดปกติ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าวิญญาณแรกที่พวกเขาเห็นจะเป็นดวงวิญญาณของผีผู้หญิง ส่วนเด็กที่ยื่นหัวออกมาก็จะเป็นผีเด็กที่เคยได้ฆ่าหญิงสาวคนดังกล่าวไปดินแดนแห่งนี้โดนคำสาป นี่คือความเชื่อของคนในท้องถิ่น และคำสาปนั้นก็ทำให้ชายคนหนึ่งเสียสติ จนกลายเป็นปีศาจกินคน ปกติพอเริ่มค่ำ ผู้คนแถวนี้ก็ไม่มักจะออกจากบ้านแล้ว ชายคนนี้จึงชวนเพื่อนมาร่วมพิสูจน์ โดยหลังจากตามหาได้เพียงไม่นาน ตอนนี้ทั้งสองคนก็พบกับเป้าหมาย ที่กำลังยืนอยู่บนต้นไม้ ด้วยสภาพที่มีเลือดอาบตัวและกำลังจ้องมองมาที่ชายทั้งสอง เขาคิดจะลองดีโดยการโยนก้อนหินไปท้าทาย แต่เหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้พวกเขาเกิดอาการกลัว และต้องวิ่งหนีพากันกลับมา
जल्दी से सब जगह देखो, आसपास ही वो चीज अपने आसपास ही है।
ओए
कोई पेड़ के ऊपर देखो भाई, पेड़ के ऊपर हो सकती है वो।
ओए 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 भाई आ रहा है आ रहा है, आ रहा है, नीचे आ रहा है। शरगन में जल्दी आओ।
โดยพวกเขาได้วิ่งมาไกลจากจุดนั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าชายที่เชื่อว่าถูกปีศาจเข้าสิงในตอนนี้กำลังเดินตามทั้งสองคนมาแล้วระหว่างที่กำลังหนีกันต่อดูเหมือนว่าชายเสื้อเขียวจะถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บทำให้พวกเขาต้องเผ่นหนีสุดชีวิต
इतने कांटे वगैरह। भाई भाई भाई
भाई भाई भाई आ रहा है तो ये देखो।
भाई देखो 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 भाई देखो, पीछे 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 भाई पीछे जाओ,
यार ओए ओ शेरखान भाई,
भाई
शेरखान भाई,
भाई भाई
पूरा बॉल सामने।
भाई वो आ रही है भाई, देख भाई वो आ रहा है भाई, जल्दी चलो चलो ऐसे चलो नीचे नीचे।
ดีนี่และเปป้าสองหนุ่มชาวเช็กได้รับข่าวสารมาจากเพื่อนว่าในบ้านหลังนี้มีผีดุมากเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าในบ้านหลังนี้เคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกแต่แล้ววันหนึ่งลูกชายของพวกเขาที่ในตอนนั้นยังเป็นเด็กเล็กและด้วยความซนจึงเข้าไปแอบอยู่ในรถแล้วก็หาทางออกมาไม่ได้จึงได้เสียชีวิตลงเพราะขาดอากาศหายใจและร้อนผ่านมาหลายสิบปีวิญญาณของเด็กคนนั้นก็ยังอยู่ที่นี่เมื่อเข้ามาแล้วดีนี่ก็พยายามสำรวจไปทั่วบ้านโดยในตอนนี้เองที่โคมไฟบนหัวของเขามันค่อยๆแกว่งเอง
Postel tady, protože tam to byl podle mě noční stolek, tam to vzadu. A tady to byl akorát prostě klasický toaletní stolek, že jo. Babička se ráno nalíčila. Vlastně trávil taky většinu svého času, protože babička ho sem nepouštěla z nějakých neznámých důvodů. Takže já budu vyšetřovat tam, ty budeš vyšetřovat tady a pak to nějak spojíme dohromady, uvidíme, kdo co zjistil, že jo.
จากนั้นจึงนำเครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณมาใช้จนมีรูปร่างบางอย่างปรากฏขึ้นโดยที่ดีนี่และเปป้าไม่ทันจะมองซึ่งสิ่งนั้นก็ดูคล้ายเด็กที่ได้โผล่ตัวออกมาจากประตูที่อยู่ด้านหลังของชายหนุ่มเด็กคนนั้นได้มองมาที่พวกเขาอยู่สักพักก่อนที่จะหลบตัวแล้วหายไป
Spoustu vybavení už tu není právě z toho důvodu, že se tady děly tyhle ty jevy a záhady, takže se to odvezlo do stodoly, která je kousek odsaď.
ซึ่งตลอดการสำรวจพวกเขาก็ไม่เจอกับอะไรอีกเลยหรือนี่จะเป็นวิญญาณของเด็กคนนั้นจริงๆถ้าใช่ก็น่าสงสารมากเลยนะครับต้องวนเวียนอยู่ในสถานที่รกร้างแบบนี้มาตั้งนาน ก่อนหน้านี้ทีมงานได้เข้าไปในป่าแล้วก็ได้เจอกับหุ่นตุ๊กตาตัวหนึ่งพวกเขาคิดว่ามันต้องเป็นหุ่นผีสิงแน่ๆจึงได้นำมันกลับมาที่บ้านด้วยเพื่อต้องการจะพิสูจน์อะไรบางอย่าง แต่ดูเหมือนว่าวิธีเหล่านั้นจะไม่ได้ผล เพราะหุ่นตุ๊กตาตัวนี้ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรเลยพวกเขาจึงได้กลับเข้าไปในป่าอีกรอบ พอเดินมาถึงจุดหนึ่งชายคนนี้ก็ได้วางหุ่นลงบนพื้นหลังจากนั้นก็ได้โรยเกลือไปรอบๆหุ่นมีลักษณะเป็นวงกลมพร้อมกับวางกระดาน วี จี บอร์ดเพื่อรอการสื่อสารกับดวงวิญญาณที่นี่
Posiciona em algum lugar aí, mano.
Mesmo?
Isso, boa.
เมื่อทุกอย่างตระเตรียมเสร็จสรรพชายคนที่นั่งเล่นอยู่จึงได้บอกกับสิ่งนั้นว่าถ้ามีวิญญาณอยู่ที่นี่จริงก็ช่วยสื่อสารกับเขาบ้างอะไรบ้าง หลังจากนั้นแขนของหุ่นตัวนี้ก็ได้ยกขึ้นเหมือนจะเป็นการตอบกลับในพิธีกรรมของหนุ่มๆว่ามันอาจจะได้ผล
Se tiver alguma entidade aqui, se comunique comigo. Mexa a paleta.
Não é possível. Sua alma. Ó, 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 ó.
เมื่อทุกอย่างกำลังเข้าทางชายคนนี้จึงได้เริ่มถามคำถามต่อก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แปลกๆเมื่อจู่ๆได้มีไฟลุกขึ้นมาที่ตัวของหุ่นพวกเขาต้องรีบช่วยกันดับด้วยความตกใจ หลังจากนั้นก็นำเอาเศษซากของหุ่นตุ๊กตากลับไปพิสูจน์ต่อที่บ้านเพราะเชื่อกันแล้วว่าน่าจะมีซัมติงอยู่ในหุ่นอยู่
Oh, oh, oh.
Pera aí, pera aí, tá escrito o quê? Tá escrito o quê? Respira um pouco aí, mano. Depois começa a comunicação de novo. Oh, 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 oh! Mano, que que é isso, mano? Que que é isso, velho? Joga ali, joga ali. Joga a terra, joga a terra.
ภารกิจของพี่แขกอัลลาในวันนี้คือการเข้าไปในตึกร้างแห่งหนึ่งโดยมีแฟนคลับได้ส่งอีเมลมาบอกว่าที่นี่มียินแรงมากนี้ เดิมทีแล้วที่นี่เกือบจะได้เป็นอพาร์ตเมนต์แต่ที่ยังสร้างไม่เสร็จนั้นเนื่องจากมีคนงานได้ตกนั่งร้านจนเสียชีวิตสำคัญคือคนงานอื่นๆก็ยังเห็นเขาวนเวียนมาทำงานอยู่แต่มาในสภาพคอที่ไม่ปกติแล้ว จนมาถึงตรงบริเวณนี้ที่ชายหนุ่มเริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเขาคิดว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่บานประตู แล้วก็ได้มีบางสิ่งโผล่ออกมาเหมือนจะเป็นพลังงานสีดำที่ได้ออกมามองชายหนุ่มก่อนที่สิ่งนั้นจะหายไปอย่างรวดเร็ว แล้วอีกเพียงไม่นานก็มีเสียงเคาะดังขึ้นมาอีกรอบอัลลาแปลกใจมากแต่เมื่อเขาตามไปดูที่นั่นก็ไม่มีร่องรอยของใครเลยเจอเพียงพัดลมเพดานที่มันหมุนเอง
حسبي الله، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. بسم الله.
พอลองเข้าไปที่ห้องหนึ่งเขาก็ได้เจอกับไม้ค้ำวางพิงอยู่กับผนังก้าวแรกก็ไม่เป็นไรแต่ก้าวต่อไปเขาถึงกับต้องหันไปดูเมื่อพบว่าไม้ค้ำดังกล่าวมันได้กระเด็นออกมาจากจุดเดิมอย่างรุนแรง
ترى بالي انها تحركت.
หลังจากนั้นตลอดเวลาที่เหลือของชายหนุ่มในตึกนี้เขาก็เจอกับเหตุการณ์พอลเตอร์ไกส์อย่างต่อเนื่อง ทั้งพัดลมเพดานที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหมุน รวมไปถึงบานประตูที่มันได้เปิดปิดกระแทกแบบรุนแรงเอาลาจึงเชื่อแล้วว่าที่นี่ของของเขาก็น่าจะแรงจริงๆ
في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وهو السميع العليم. اللهم كان هذا شعر مفصل. الله أكبر، الله أكبر، حسبي الله ونعم الوكيل. خلاص خلاص خلاص، أنا بمشي أنا بمشي أنا بمشي.
ทางเจ้าของช่องได้รับวิดีโอนี้มาจากอีเมลซึ่งผู้ส่งก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไว้เลยติดต่อกลับไปแล้วก็ไม่มีการตอบกลับจนลองเปิดดูเขาจึงได้เห็นเรื่องสุดหลอนในวิดีโอนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นถูกถ่ายเอาไว้ในป่าแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเจ้าของคลิปจะเข้าไปที่นั่นเพื่อทำอะไรสักอย่างเลื่อนดูไปจนมาถึงตรงนี้กล้องก็เริ่มบันทึกภาพบางอย่างอันน่ากลัวเอาไว้เมื่อจู่ๆกิ่งไม้ด้านหน้ามันก็ได้ขยับเองอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้ชายในคลิปต้องวิ่งหนีออกไปก่อน
誰かいますか？
หลังจากนั้นเขาก็ยังเลือกที่จะกลับมาสำรวจต่อ จนมาถึงช่วงท้ายๆของวิดีโอที่ชายคนนี้ได้เจอกับใครบางคนกำลังเดินอยู่ในความมืด ซึ่งรูปร่างดังกล่าวมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่กำลังเดินตามกันมา เขารู้ว่านั่นไม่ใช่คนจึงได้หาที่ซ่อนตัวจนกระทั่งสิ่งที่เห็นนั้นค่อยๆผ่านไป ในคืนนั้นแดนนี่ได้พาลูกชายของเขามาเดินเล่นแถวหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่พวกเขาได้พบกันบ่อยๆอยู่แล้ว แต่ทว่าในคืนนี้กลับแตกต่างออกไป และมันจะเป็นคืนที่เขาจดจำไปตลอดชีวิต ระหว่างที่กำลังเดินเดินกันไปนั้น แดนนี่ก็ได้เห็นใครบางคนกำลังยืนขวางทางอยู่เบื้องหน้า ซึ่งรูปร่างของสิ่งนั้นก็ดูสูงยาวผิดจากมนุษย์ปกติกำลังทำท่าทางแปลกๆ ก่อนที่ไฟแถวนี้จะดับลง
What the hell? Whoa. The hell was that?
จนพอเมื่อไฟกลับมาอีกครั้ง รูปร่างดังกล่าวก็ได้หายไปจากจุดเดิม แต่ก็ต้องผวามากขึ้น เพราะตอนนี้ได้กลับมาปรากฏอยู่ที่หน้าของแดนนี่แบบใกล้มาก อีกทั้งยังมีสีตาที่แดงกล่ำดูน่ากลัว ดูดูไปแล้วก็เหมือนกับกราฟิกเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้าง
Whoa. The hell was that?
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมและทีมงานได้แบ่ง playlist เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบ ทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอน หรือเรื่องเล่าแนวหักมุม และ animation ที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้าน รวมไปถึง animation ที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอ ก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่ playlist แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ